อ๋อ
อะไร
ฉันจะพาเธอไปดูอะไร
ไปดูอะไร
ตามมา
อะไรของเขา
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายขอกอดหน่อยได้ปะ
เธอเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย เธอไปกอดเขาอะเธอไปจูบอ้ายตายแล้วจูบผู้อีกโอ๊ย
น่ารักอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
วิดีโอได้ไงถูกแล้ว
เออเอออ่ะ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 หอมหน่อยจูบปากด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยเร็วว้ายโอเคน่ารักไม่ไหว
ผู้หญิงผู้ชายวะ
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ไปที่อ้อไปที่อ้อ
พี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
อ้อเข้าไปอ้อเข้าไปเอาอ้อก่อนอ้อก่อน
ก่อนได้ไหมอ่ะไม่น่ารัก
bye bye
น่ารักมากเลย
ไป
ไปกลับอยู่บ้านกันเถอะปะเอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ